มีโตดันน้ำมาจากอุ้มนะครับ อุ้มใหญ่นะไกลๆ แต่เราก็ต้องตีไกลไปซะก่อน มันก็จะไปทางไหน นั่นดีครับ นั่นดีครับ แล้วว่ามันมีโตแล่นออกมาว่ะ โตดันน้ำน้ำก้นนะครับ โอ้ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ตอนแรกตามนะครับ เห็นแต่ คืนน้ำพืดๆมาน้ำก้น ตีไปไม้ซอง ทางออกมาจากทาง ซ้ายมือนะครับ เต็มเต็มปากเลยใส่สวยเลยครับตัวนี้ เป็นมะขาม ครับงั้นนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ